และรางวัลควายยอดเยี่ยมเพศผู้ได้แก่เจ้าพระยาจากกาแฟชาวนาจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
เจ้าพระยาของคุณการศินีสว่างไสวกาแฟชาวนา ตำบลสองห้องอำเภอเมืองบุรีรัมย์
The spotlight Star Club. Spotlight.
คุณผู้ชมคะและสุดท้ายนะคะ เจ้าพญาเนี่ยก็สามารถทำได้สำเร็จนะคะ นี่คือรางวัลเกียรติยศสูงสุดของชาวควายแล้วค่ะ ถ้วยรางวัลของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ที่หนึ่งปีจะมีเพียงหนึ่งครั้ง และเจ้าพญาใช้ความมานะอดทนนะคะทำจนสำเร็จค่ะ ต้องยินดีกับเจ้าพญาด้วยจริง ๆนะคะอ้าวมาแล้วมาแล้วนะคะขออนุญาตอ่านี่ค่ะเราอยู่กับเจ้าของเจ้าพญานะคะ
แอบมา
พร้อมกับจุดกำเนิดของเจ้าพญานั่นก็คือพี่อู๋นั่นเองนะคะ คนที่ไปชี้เจ้าพญาให้กับกาแฟชาวนา
ใช่ค่ะ คนนี้เลยนะคะ อาจารย์ประจำฟาร์มของเรา เชื่อมั่นคนนี้มาก
ไม้ฟ้ารู้สึกยังไงบ้าง
เอาความรู้สึก
ดีใจมากค่ะ <laughs> ตื่นเต้น แล้วก็เป็นถ้วยที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้วยรอสิบของเรานะคะ
ที่สุดในชีวิตแล้วไหม
ใช่ค่ะพี่ เพราะใครก็ใฝ่ฝันเนาะ
อืมนี่นะคะ คือเจ้าของเจ้าพญาตื้นตันจนพูดไม่ออก นอกจากไม้ฟ้าจะดีใจขนาดนี้แล้วเนี่ย ตอนเขาประกาศรางวัลไปแตะก้นเจ้าพญาเฮียสิน
อืมขนลุกอ่ะ
เฮียสินน้ำตาแบบเออเออพูดอะไรไม่ออกเลย ทุกคนมือเย็นไปหมด
หนักไหม
นี่สมแล้ว
วันนี้วันนี้ทุกคน
วันที่ทุกคนรอคอยและภูมิใจใช่
ภูมิใจ ดีใจมากนะ ใจมาก
อ่าแล้วพี่อู๋ได้ยินแน่นอนนี่พี่อู๋ถือถ้วยด้วยเหมาะสมเราคือ
ได้ยินได้ยิน
เนี่ยนะทีมงานกาแฟชาวนาเนาะฟาร์มกาแฟชาวนา
ใช่ค่ะ นี่ต้องให้แกถือ
ต้องให้แกถือ
ใช่
เดี๋ยวต่อไปจะส่งมอบให้เฮียสินผู้ที่ทรงคุณค่าที่สุดในวันนี้
ถ้าไม่มีพี่อู๋เนี่ยก็จะไม่มีเจ้าพญาในวันนี้เลย
ก็เป็นแค่ส่วนเล็กๆ
ไม่น่าจะส่วนเล็กๆแล้วค่ะเพราะว่าพี่อู๋เป็นเหมือนสเกลอ่ะเป็นแมวมองที่ไปมองเห็นเจ้าพญาตั้งแต่อยู่ในคอกของเสี่ยเบล
<laughs> ก็วันนั้นไปไปอัปเดตฟาร์มนะครับไปถ่ายคลิปที่ฟาร์มเสี่ยเบลที่ชัยนาทแล้วทีเนี้ยเสี่ยเบลบอกว่ามีควายจะแบ่งตัวก็คือเจ้าพระยานี่แหละเฮียสินน่ะเขาดูคลิป เขาก็เลยโทรมาปรึกษาว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็ให้คำแนะนำรายละเอียดควายไปตอนนั้นคือเขาสูงเป็นควายเด็กที่สูงแล้วก็ยาวเนื้อยังไม่มีสูงยาว ผมมองว่า ยังไงก็ใหญ่ผมบอกเฮียสิว่ายังไงควายตัวนี้ก็ใหญ่ แต่แต่วันนั้นเราไม่ได้มองถึงว่าเขาจะได้แชมป์มองว่ายังไงก็ก็ใหญ่ควายตัวนี้ใหญ่แน่นอน
ไม่คิดว่าจะมาได้ถึงขนาดนี้
เราเราวันนั้นยังไม่ได้มองถึงว่าแชมป์เลยเพราะว่าเนื้อเขาไม่ได้เยอะ แต่พอเฮียสินเอามาแล้วก็ในทีมงานเขาเลี้ยงแบบ ปานีตเลยแล้วมันมาแบบพัฒนาการสุดยอดมาก
เนี่ย
ก็
วันนี้
ดีใจที่มีส่วนเล็กๆ
ดีใจไหม ไม่เล็ก คือจุดเริ่มต้นเลยวันนี้เจ้าพญามาถึงจุดสูงสุดของคนที่เลี้ยงควายประกวดแล้วค่ะ
<laughs> ครับ
ในถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พี่โอ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนี้รู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆดีใจมากครับงานนี้ผมผมตั้งใจมาเลยเพราะว่าอยากอยากเห็นเขาในในวันนี้แหละเพราะเรามองภาพในหลายงานที่เขาเป็นตัวเต็งหลายๆสนามประกวด จนวันนี้คิดว่าต้องเป็นวันที่เฮียสิน
ดีใจที่สุด
ภูมิใจที่สุดเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งใน
แกนั่งอยู่น้ำตาคลอเลย
ใช่ใช่ใช่ดีใจครับดีใจ
นี่แหละค่ะไม่ธรรมดานะคะควายที่ได้ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ส่วนหนึ่งมาจากสายตาของพี่อู๋นายฮ้อยร้อยล้านจาก จากที่แบบไม่คิดว่าเขาจะมาได้ขนาดนี้เนี่ยต้องให้เครดิตพี่อู๋เลยจริงๆสุดยอดมากค่ะสุดยอด
<laughs> ขอบคุณครับ
ที่ท่านยังยังเสียวเลยนี่ที่ออกตัวเมียถ้าออกตัวผู้ซวยเราเลยดิ
เฮียสิน
ครับ
กองเหลืองนั้นค่ะ
โอ้นายกอง
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
โอ้เหอะก็ตื้นตันใจนะเนาะ
เนี่ยอยู่กับนายฮ้อยร้อยล้านด้วยเนี่ยคนที่มาชี้เป้า
อืม ครับ เออ
เจ้าพญา
ครับใช่ใช่ใช่ คนที่ ต่อรองเรื่องราคาด้วย
<laughs> คิดไหมว่าจะมาขนาดนี้คะนี่คือรางวัลที่สูงสุดของ
คือ
การประกวดควายแล้ว
ไม่ได้คิดเลยครับ เพราะว่าเราเอ่อเลี้ยงควายแบบไม่กี่ปีเนาะ แล้วก็ณตอนนั้นก็เราเห็นว่าเขาขายาวก็เลยก็อยากได้แค่นั้นเองครับ แล้วก็บวกว่า ใจเราอยากได้ควายที่ขายาวๆอยู่แล้วอย่างนี้นะ พอที่เอามาปุ๊บมาที่ฟาร์มปุ๊บเราจับปุ๊บว่าเอ๊ะ ควายเขาจิกขาแล้วสู้สนามก็เอ๊ะควายนี้น่าจะเป็นควายงาม พอเขายืนจิกขาดีอย่างนี้นะ เลยก็มั่นใจว่าตัวนี้เป็นควายงามแน่นอนแต่ไม่คิดว่ามันจะ มาถึงขนาดนี้ นี่แหละ
ชื่นใจแล้ว
โอ้ชื่นใจครับเพราะว่าที่สุดของที่สุดแล้วครับ
ที่สุดแล้วเนาะ
เพราะว่าโอ้ย
โอ้ย ทุกคนใฝ่ฝันจริงๆหนูนี่แทบจะหยุดหายใจ
จริงครับโอ้มัน คือคือพูดไม่ออกเลยสทกันด้วยเนาะ
ใช่พูดไม่ออกโอ้
พูดไม่ออกจริงๆครับ
มือไม้เย็นเจี๊ยบไปหมดเลยอะ
ใช่
วินาทีนั้นนะคะ
ไม่รู้จะ พูดยังไงครับมัน
ยินดีด้วยค่ะเฮียสิน
ครับครับครับ
นี่แหละค่ะเจ้าของกาแฟชาวนาอ่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันค่ะเฮียสิน
ครับ
มาแล้ว
The spotlight.
เจ้าพระยาคือควายที่มาดีตั้งแต่เด็ก เดิมชื่อว่าอาทิตย์ เกิดที่เพชรเจ้าพระยาฟาร์ม จังหวัดชัยนาทค่ะ เจ้าพระยาเกิดจากการพัฒนาโดยบิ๊กไอฟาร์ม จังหวัดพิษณุโลก โดยใช้ปู่เสา ซึ่งเป็นควายเหล่าเก่าที่ส่งลูกดีเยี่ยม ให้ลูกกระดูกเนื้อหนังดี มีอัตลักษณ์ชัดเจน เรียกได้ว่าปู่เสาคือตัวหวงของบิ๊กไอฟาร์ม บิ๊กไอฟาร์มปล่อยปู่เสาผสมจริงกับแม่ทองใส ซึ่งแม่ทองใสคือลูกของหนึ่งสยามกับแม่โหนก
อ่าตัวนี้ ชื่อทองใสครับ
ค่ะ
เป็นเป็นลูกของหนึ่งสยาม
ค่ะ
กับแม่โหนก
ค่ะ
จากบิ๊กไอฟาร์มครับผมซื้อเสี่ยสมบัติมา
ค่ะ
ครับเสี่ยสมบัติให้มาก็โอ้โหดีจังเลยตัวเนี้ย
ตัวนี้มันดีจังคือมันดีจังยังไงคะป๋า
คือ โอ้โหให้ลูกสูงครับให้ลูกสูงทุกตัวเลยแล้วหลังตรงครับ
เพชรเจ้าพระยาฟาร์มเห็นว่าแม่ทองใสเป็นควายที่สูงใหญ่ มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เซนติเมตร ลักษณะเนื้อเยอะ มีลำตัวหนา พลังน้ำนมดี จึงขอแบ่งจากบิ๊กไอฟาร์มแบบติดท้องเจ้าพระยามาด้วย
ตัวนี้เป็นลูกเจ้าเสานะครับของ Big Eye Farm เนาะ
ใช่ครับ
ก็เฮียสินก็ได้ มาสู่ขอวันนี้
ครับ
ครับด้วยสินสอดเท่าไหร่ครับ
สามแสนห้าครับ
สามแสน
เป็นควายตัวแรก
ห้าหมื่นบาท
ครับควายตัวแรกเลย
เป็นควายตัวแรกที่
ครับ
ขายแบบ
ขายได้ตั้งแต่เปิดฟาร์มมาสองปีครับเริ่มขายตั้งแต่ตัวแรกครับ
ครับ ความรู้สึกเป็นไงครับวันนี้
ดีใจครับแต่ก็คิดถึง
ครับ
ก็เลี้ยงตัวแรกเป็นตัวแรกผูกพันหน่อยครับ
อ๋อ
เป็นลูกควายตัวแรก
ครับผมถือว่าส่งของดีให้พี่น้องทางบุรีรัมย์เนาะ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวเฮียสินอ่าจะได้ ให้สินสอดเนาะจะได้ส่งมอบกัน
ฟาร์มกาแฟชาวนาเห็นว่าเจ้าพระยาหรืออาทิตย์ในวัย สิบเอ็ด เดือน โตเกินวัย แข้งขายาว มีกระดูกและผิวพรรณดี จึงขอแบ่งต่อจากเพชรเจ้าพระยาฟาร์ม จังหวัดชัยนาทมาในราคา สามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
ผมได้มาจากเพชรเจ้าพระยาของเซเบลครับผมไปเจอปู่เสาเล็บชิดสวยเราอยากได้ควายที่เล็บสวยเนาะพอดีนายห้อยไปร้อยล้านไปถ่ายเลยผมก็โทรหาเซเบลเลย โทรหาเซเบลก็ คุยกัน แล้วก็ให้นายห้อยต่อรองให้ผมเป็นปู่เสาในหลังตรงและแม่ทองใสก็หลังตรงหลังตรงและหน้ากว้างดูเจ้าพระยาเป็นขายาวเนาะแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้จับดูว่าจะเป็นควายงามไหมเนาะขายาวแล้วก็ชอบแหละผมชอบควายขายาวและสูงเนาะตอนนั้นผมอยู่ภาคใต้ทำธุรกิจอยู่ เอ่อทำผลไม้อยู่
ค่ะ
ทีนี้ก็พอคุยกันก็มาจำกันแล้วก็มาจากใต้ก็มาจับแล้วเข้า มาที่บุรีรัมย์เลยนะ
อ่ะแล้วคุยกันตอนนั้น ที่มัดจำไปเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
สามแสนห้าครับ
สามแสนห้า
ครับเพราะเขาบอกว่าสี่แสนแล้วให้ในห้อยต่อรองก็ได้สามแสนห้า
The Spotlight Star Club.
คุณผู้ชมคะนี่คือตัวจริงของเจ้าพญานะคะเฮียสินเดี๋ยวเชิญข้างหน้านิดนึงค่ะ
ครับ
เชงอะไปเห็นเจ้าพญาตอนงานร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
ยังว่าตอนนั้นเขายังไม่ใหญ่ขนาดนี้เฮียสิน
ย่างครับย่างครับ
ยังโอ้โหสามปีห้าเดือนอะไรจะขนาดนี้เนี่ย ยอมเลย
ครับ
หนูยอมแพ้ละเฮียสิน
<laughs>
<laughs> ยากมากอะที่จะทำให้แบบได้ใหญ่แบบนี้แล้ว
นี่ นั่นแหละนั่นแหละ
งามด้วย
ใช่จริงๆนั่นก็เราเราก็เข้ามาดีด้วยอย่างนี้นะมัน
ใช่พันธุกรรมเขาก็
พันธุกรรมเขามาดีมากครับ
เฮียสินเลือกมาแล้วพันธุกรรม
ใช่ใช่
เออแล้วโหที่เหลืออยู่ที่ตัวเขาเอง
ใช่
แล้วมาขนาดเนี้ย
ครับแล้วก็น้องลูกปูสาวก็ของเซเบหมูหมูแดงนั่นก็
ค่ะ
นี่แหละลูกปูสาวหน้าอกเขาจะใหญ่ครับ
ค่ะ
ผมมี
อ่ะ
ตัวตัวเมียอยู่ตัวหนึ่งที่อยู่ในคอกก็หน้าอกใหญ่ครับ
เดี๋ยวให้เฮียสินชี้ให้ดูคุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะถึงเนื้อตัวของเจ้าพญาว่ามีจุดเด่นแล้วก็อะไรที่ได้มาจากปู่เสากับแม่ทองใสบ้าง
อืม ใช่ครับ
อ่ะเฮียสินเริ่มจากตรงไหนก่อนดี
ผมคิดว่าหน้าหน้าอกตรงนี้แหละแม่ทองใสก็ใหญ่ปู่เสาปู่เสาจะให้ลูกหน้าอกใหญ่แล้วนี่
หน้าอก หน้าอกนี่เมื่อกี้ที่เชงได้คุยกับเสี่ยมอดเขาก็จะบอกว่าคือเข้าสนามประกวดควายงามเนี่ยควายไทยอ่ะหน้าอกเขาจะต้องเต็มแบบ
หน้า ครับ ใช่ใช่แล้วหน้าอกก็กว้างครับ
อย่างนี้ ค่ะกว้างแล้วก็ต้องมีกล้ามเนื้อหน้าอกด้วย
แล้วก็ ใช่แล้วก็ไหล่เขาดูสิไหล่ลูกปู่เสาจะไหล่ดีครับ
ค่ะ
นี่แหละ
โอ้
นี่แหละ
หน้าอกไหล่เล็บ
ใช่
ขาที่
ดูเล็บชิดดูสิเล็บ
เล็บชิดที่เฮสินไปเห็นปู่เสาตั้งแต่ทีแรกแล้วประทับใจก็คือเรื่องกีบ
ครับ ใช่ ใช่ ครับกีบ
เล็บนี่แหละ
ครับแล้วก็ถุงเท้าแล้วมีกำไลสี่ขาครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ว่าชอบ
นี่คือตรงตามอัตลักษณ์เลย
ใช่ครับ
ตรงไหนอีกเนื้อตัวเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับเนื้อตัวเขาจะแต่แต่หลังจะตรงเหมือน
ค่ะ
ปู่สาวก็หลังตรงครับแล้ว
ค่ะ
เออแม่ทองใสก็หลังตรงครับนี่แหละแล้วตัวก็ยาวแล้วก็ดู
หลังตรงมันสวยจริงๆนะ
การเหอะ
โหดูดู
วางหางจับจับพอดีเลยครับ
เฮียสินถ้าเฮียสินยืนจับคนเดียวไม่มีหนูเนี่ยเฮียสินกำลังแบบรูปแบบนี่คือยักษ์
<laughs> ครับก็ดูสิหางก็จับดีครับนี่
ค่ะ
หางจับดีนี่แหละ
สวยเลยโอ้โหแล้วหางยาว
แล้วหางดู ใช่
ค่ะ
ดูดิ
ไข่สวยลึงกระชับ
ไข่เคยก็ตรงเป๊ะครับนั่นแหละ
ค่ะ นี่แข้งขายืนสวยมาก
นี่แหละ คือผมชอบตรงที่หางเขาวางพอดีเลยครับ
ค่ะตำแหน่งใช่ไหมคะตำแหน่ง
วันนี้ ใช่ตำแหน่งพอดีเลยครับไม่สูงเกินไปไม่ต่ำเกินไป
ค่ะ
นี่แหละ คือสำคัญที่สุดครับตรงนี้ที่ผมเลือกนะ
เมื่อนำมาเลี้ยงได้ไม่นานฟาร์มกาแฟชาวนาเห็นว่าเจ้าพระยามีลักษณะเป็นควายที่เดินสนามได้จึงส่งต่อไปให้สันติจันวิเชียรหรือมอดเป็นคนเลี้ยงดูด้วยความพิถีพิถันเพื่อใช้เดินสนามตัวนี้มาอยู่กับเสี่ยมอดตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
สิบเก้าเดือนพี่
สิบเก้าเดือนตั้งแต่น้อยเลยนะ
สิบเก้าใช่แต่ยังยังเด็กครับครับ
เอาเข้าสนามครั้งแรกเลยจำได้ไหม
ครั้งแรก ได้ครับที่
ที่ไหน
พิษณุโลกครับตกรอบแรก
เพราะ
เขายังบางไปยังเด็ก
แล้วทำไมอ่ะ
มันไปปีนรุ่นใหญ่ครับ ฟันน้ำนมสูงเกินร้อยสี่สิบมันไปสู้รุ่นใหญ่ไม่ได้รุ่นสามปีสองปีใช่แบกแบกเยอะเกินครับใช่มันตกรอบแรก
อ๋อ ไปแบกเขาหมดเลย แต่เราพาไปเนี่ยเสี่ยมอดก็ต้องมีความมั่นใจลึกๆอยู่ข้างในแล้วว่าไอ้นี่มันจะไปได้
ใช่ ใช่ครับ ผม ใช่ใช่เนื้อตัวมันดีครับแต่มันยังกล้ามเนื้อมันยังไม่มา ใช่
สนามต่อไป
น้องบัวครับที่หนึ่ง
ฮะจากพิษณุโลกแล้วมาหนองบัวเลย
ไป น้องบัวที่หนึ่งใช่ที่หนึ่งแล้ว
เอ๊ะเว้นเว้นกันนานไหม
พัก เพชรอีกสองเดือนครับ
เว้นอีกสองเดือนเหรอ
ใช่
อู้
<laughs> แล้วก็ลากยาวมาเลยครับที่หนึ่งลากยาวเลย
เอ๊ะสนามแรกมันไปแบกเขาแล้วทำไมไปไปมามาแค่สองเดือนอยู่ๆมันก็
ก็ไม่รู้มันโตไวพี่ผมเลี้ยงผมยังงงมันเลย
ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ในภาพนี้มันอายุเท่าไหร่นี่
สามปีห้าเดือนครับจะเข้าห้าเดือนละ
มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่สิบเก้าเดือน
ใช่
ตอนนี้สามปี
ห้าเดือน
ห้าเดือน
ใช่
แล้วหลังจากสนามหนองบัวก็ลูด
ยาวเลยครับ
รางวัลทุกสนาม
ใช่
สนามแรกที่ได้แกรนด์แชมป์
แกนแชมป์ถ้วยพระราชทานก็นี่ครับเออสนามแรกไอ้ ถ้วยนายกรัฐมนตรีคนล่าสุด
ฮะ
อยุธยาครับ
อยุธยาอันนั้นได้แกรนด์แชมป์
ใช่ แกนแชมป์นายกครับ แล้วก็ถ้วยพระราชทานครั้งแรกก็ร้อยเอ็ดครับพระเทพครับใบที่สองก็องค์จุฬาภรณ์แล้วก็พระเทพปราจีนต่อครับ
นี่
เขาจะเป็นควายที่สู้สนามนี่นะ มันก็ก็ยืน ยืนเป็นอยู่ยืนเฮอแบบเหมือนควายสู้สนามนะพอเห็นก็เดินแบบถ้านอนมันเป็นตัวทำหน้าทำได้ครับแต่เวลาจับปุ๊บก็จะยืน จิกขา
ค่ะ
จากที่ควายเดินคู่กันเด็กๆตัวเท่ากันเขาจิกขาได้สูงกว่าเขาเองนะ
ค่ะ
แล้วก็ว่าเอ้ยควายตัวนี้มันก็เป็นควายที่
หนูจำได้
สู้สนามนะ
ตอนนั้นน่ะ เราไปถ่ายหนูไปถ่ายทองพันช่าง
ครับ
เฮียสิงห์พูดว่าเนี่ย ทองพันช่างเนี่ยเป็นควายยักษ์
ใช่ครับ
อยู่ที่นี่เดี๋ยวคอยดูนะผมมีควายงามอยู่ตัวหนึ่ง
ใช่ ครับใช่
เดี๋ยวคอยดูควายงามของผมผมจะทำทั้งควายยักษ์และควายงาม
เออใช่ ใช่
แล้วเชงก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือเจ้าพญาเนี่ย
แต่ ใช่แต่ผมก็บอกว่าควายงามผมต้องใหญ่ด้วย นะ <laughs> วันนั้น
The Spotlight.
สนามแรกคือจังหวัดพิษณุโลก เจ้าพระยาไม่ติดรางวัลนะคะ ถือว่าเป็นการมาเอาประสบการณ์ค่ะ แต่เพียงแค่สนามที่สองที่จังหวัดหนองบัวลำพู เจ้าพระยาก็สามารถคว้าแชมป์ในรุ่นของเขามาได้ จากนั้นฟาร์มกาแฟชาวนาก็ไม่เคยพลาดถ้วยรางวัลเลยล่ะค่ะ ประกวดที่ไหนก็มีรางวัลติดมือเสมอมา ต้นเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือวันที่ The Spotlight ถ่ายทำ ช่วงนั้นเจ้าพระยาได้แชมเปี้ยน สิบห้า สนาม สี่ แกรนด์แชมเปี้ยน สาม ถ้วยพระราชทาน และอีกหนึ่งถ้วยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน
สิบห้าสนามสี่แกรนด์แชมป์สามถ้วยพระราชทานหนึ่งถ้วยนายกรัฐมนตรีเศรษฐา
ค่ะ
ควายเราต้องสมบูรณ์จริงๆไม่ใช่ว่าจะไปชิงถ้วยพระราชทานควายเราดีจริงแต่โทรมๆไปเขาก็สามารถ
ค่ะ
ให้เราร่วมก็ได้ครับนี่นี่แหละเราจึงไม่ค่อยกล้าออกไปไหน เราต้องเตรียมควายเราพร้อมตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ว่าได้
พันธุกรรมบวกการเลี้ยงดูอย่างปราณีตจากทีมงานฟาร์มกาแฟชาวนา ทำให้เจ้าพระยาคือหนึ่งในพ่อพันธุ์ที่หาตัวแข่งยากมากๆ เรียกได้ว่านี่คือยุคทองของพ่อพันธุ์ตัวนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ
เราประกวดควายนะเราไม่อยากให้ทุกฝ่ายลำบากใจ
ค่ะ
เราต้องดูของเราให้ดีที่สุดไม่ใช่ว่าเราแชมป์แล้วจะไปสนามไหนก็ได้ยังไงก็ได้เราไม่ได้คิดอย่างนั้น
ผลงานนอกสนามของเจ้าพระยาก็ไม่น้อยหน้าการเดินสายประกวดนะคะ เพราะฟาร์มกาแฟชาวนาปล่อยเจ้าพระยาขึ้นผสมกับแม่พันธุ์ภายในฟาร์ม พบว่าลูกชุดแรกของเจ้าพระยาออกมาเป็นที่น่าพอใจมากเลยล่ะค่ะ นอกจากที่เจ้าพระยาตัวของเขาเองเนี่ยจะใหญ่แล้วก็หล่อมากแล้วนะคะ
เก้านี่
ใดๆเลยการที่พ่อพันธุ์ตัวหนึ่งจะมีชื่อเสียงได้นั่นก็คือเขาจะต้องเป็นควายที่ส่งลูกดีค่ะ นี่คือผลงานที่จะให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะเฮียสินคะเดี๋ยวเชิญนะคะ
ครับ ครับ
นี่คือลูกของเจ้าพระยาเป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะคะ เพราะว่ายังมีตัวที่อยู่ที่คอกเฮียสินอีกนะคะ นี่คือหนึ่งผลงานของเจ้าพระยา
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะ คุณผู้ชมอายุหนึ่งปี นะ เป็นยังไงบ้างคะเฮียสิน
อ๋อตัวนี้มันเออแม่เขา เขาที่เป็นเอ่อลูกเงินอุทัยครับ
แม่ชื่อว่าแม่ข้าวทิพย์นะคะเป็นตัวแม่เนี่ยเป็นลูกของป๋าเงินอุทัย
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เฮียสินก็ผสมเข้ากับเจ้าพญา
สมเจ้าพระยาแล้ว
ออกมาเป็นลูกเขาตัวนี้นี่แหละค่ะ
ใช่แล้วก็ดูหางเขาวางดีครับไม่สูงเกินไปไม่ต่ำเกินไป
ค่ะ
แล้วตัวนี้ตั้งแต่เกิดเลยเพราะว่าตัวนี้ต้องเป็นควายงามแน่นอน
เฮียสินมองแล้วก็ว่าเป็นควายงามแน่นอน
ร้อย คิดว่าฟันธงครับตัวนี้
เสี่ยมอดมองก็งามแน่นอนนะคะ งามจนกระทั่งมีคนมาขอแบ่งเฮียสินไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ วันนั้นถ้ามอดไปพาไปก็คงไม่แบ่งเลยครับ
เอนี่
ก็นี่ว่าเลยเรียกว่าโอ้พอเราอยากจะ เดินสนามต่อจากพ่อเขาแต่ที่ว่ามอสพาไปว่าแบ่งให้ เขาไปเดินลูกพี่เลยก็
ก็เลยต้องแบ่ง
ต้องแบ่งครับ
<laughs> และเฮียสินก็แบ่งงามๆแบบนี้ออกมาเนี่ย อย่างเงี้ยตัวเนี้ยเดินสนามได้แน่นอน
แน่นอนครับ
ราคาก็ไม่ได้แพงด้วย
ไม่ได้แพงด้วยครับเพราะว่านั่นแหละสงสารน้องก็ไปเลยก็
โอ้โห เอเฮียสินใจดีนะคะ
<laughs>
นี่คือผลงานของเจ้าพระยา
ใช่ครับ
ตัวอย่างที่เราเอามาให้ดูวันนี้
ใช่
เนื้อตัวเขานี่คืองามเลย เป็นควายงามเลย
งามเลยครับ ตั้งแต่คลอดมาเลยครับรู้เลย
ตรงตามตำรา
ใช่ครับ
นี่นะคะ ให้ลูกไม่ธรรมดา
ใช่ครับ
แล้วก็แม่ด้านหลังที่เห็นนี่เป็นคอกรับฝาก แต่ละแม่ที่เอามาฝากก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ลูกค้าแต่ละคนที่เอามาฝากก็รู้จักชื่อกันทั้งนั้นเลยเป็นแบบ
ใช่ครับใช่
เชื่อมั่นเนาะ เชื่อมั่นในตัวของเจ้าพระยา
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ นี่ค่ะ คุณผู้ชมนี่คือ ควายงามนะคะ ลูกควายงามที่ออกมางามเลยจะเป็นแบบนี้นะเจ้าพระยาก็ถือว่าส่งลูกออกมา
ครับ ใช่
ใช้ได้
ใช้ได้เลยครับเพราะว่าเขาจะให้ลูก
ใช้ได้
ขายาวแทบทุกตัวเลยครับ
ค่ะ
ทุกตัวเลยที่ออกมาสี่ตัวนี้ขายาวทุกตัวเลยครับ เพราะเพราะผมจะเป็นควายที่ให้ลูกขายาว
ขายาวนี่
เรื่องอ้วนเนี่ยเราทำทีหลังก็ได้
เนาะอ้วนทำได้
ใช่ อ้วนทำได้แต่ขายาวทำไม่ได้ใช่
ขายาวทำไม่ได้ จริงๆนะ
ผมจะ
นี่
ดูควาย ถ้าคลอดมาขายาวนั่นแหละ เราชอบ
เชมอตัวนี้นี่เขา จะมาดีกว่าพ่อไหม
ดีอยู่ครับ ดีกว่าพ่อครับ
เนี่ยมันต้องดีกว่าพ่อสิ
ตูดได้ดีกว่าพ่อครับกล้าพูดได้เต็มปากเลยครับ
ตูดดีกว่า
อัตลักษณ์
นี่เจ้าของพูดเองเลยนะคะตูด
นี่ครับดูดิ
ตูดเก่งกว่าพ่อเนาะตัวนี้
เก่งกว่าพ่อตอนตอนตอนพ่อเขารุ่นนี้มันยังไม่มีตูดขนาดนี้เลย
อ๋อ
ครับอันนี้คือชัดเจนเลยครับ
ลักษณะเด่นที่ส่งต่อมายังลูก คือสีผิวที่สวยงาม มีกระดูกดี หน้าตาสวยหล่อ เหลี่ยมตัวสมส่วน ส่วนใหญ่เป็นควายที่สามารถเดินสนามประกวดได้นะคะ หันก้นให้ดู เอาก้นให้ดู พ่อกับลูกค่ะ นี่ และที่เฮียสินบอกว่า ก้น
นี่
ลูกเนี่ย ถ้าเทียบตอนใบเดียวกันเนี่ยเก่งกว่า
จริง นี่ ตรงนี้
อ่า อ่า อ่านี่เฮียสินต้องยืนหันหน้าทางนี้ ยืนตรงกลางค่ะเฮียสินแอแล้วก็ อธิบายว่าตรงไหนนะคะ ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ตรงนี้ครับมันวางไม่สูงเกินไปไม่ต่ำเกินไป
ตำแหน่งที่ดี
ตำแหน่งที่ดีครับ
แล้วก้นของเขาอันนี้นี่มาตั้งแต่เด็ก
ใช่มาตั้งแต่เด็กกล้ามเนื้อดูนี่นี่เริ่มแล้ว
ใช่ อ่ากล้ามจะเริ่มแล้ว โอ้โห คุณผู้ชมควายพัฒนาไปไกลแล้วจริงๆนะคะ นี่หนึ่ง หนึ่งของอีกหนึ่งข้อของข้อดีการมีสนามประกวดนะทำให้เราได้พ่อพันธุ์ที่ถูกพัฒนามาเป็นพ่อพันธุ์รุ่นใหม่แบบนี้แหละ
ใช่ครับ
ใหญ่และงาม ถ้าพูดถึงย้อนกลับไปเมื่อสักสิบยี่สิบปีก่อนนะ
ใช่
จะหาควายใหญ่งามอย่างนี้ก็ก็ยากนะคะ
ยากยากยากครับยาก
นี่คือข้อดีของการมีสนามประกวดนี่แหละ
ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยทำให้แบบ มีคนที่เป็นสายพัฒนาอย่างเฮียสินเนี่ยนะคะทำมาจนได้ขนาดนี้ โหได้เห็นตัวจริงเจ้าพระยาแล้วเชียงว่าตัดสินใจง่ายเลยแหละเป็นพ่อพันธุ์รุ่นใหม่
ใช่ครับใช่ครับ
รุ่นใหม่ไฟแรงแล้วจ่ายลูก
ก็ดีด้วยครับ
ดี จ่ายลูกดีด้วย
แล้วลูกเขาจะจ่ายลูกขายาวทุกตัวเลยครับ
ค่ะน้ำเชื้อก็ไม่แพง
ใช่ครับ
The spotlight Poster Club.
นี่คือประวัติพันธุกรรมของเจ้าพระยาพ่อพันธุ์ที่โดดเด่นในสนามประกวดและการส่งต่อพันธุกรรมไปในชั้นลูกที่ The Spotlight พยายามสืบค้นข้อมูลมาให้ทุกท่านรู้จักเบื้องลึกของเจ้าพระยาจากฟาร์มกาแฟชาวนาอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
Spotlight Poster Car Spotlight Poster Poster Light Poster Car Spotlight Poster.